ช่องคิมบิวนี่นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D นะ หรือว่าเกมแกล้งครูกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยด่านแรกว่ามันจะเป็นยังไงกัน
ฉันมาดูทีวีดีกว่า สุขใจเนอะสุขใจมากเลยค่ะ
มาเล่นกันเลยนะทุกคน มา เรามาเล่นกันเลยเว้ยเราต้องทุบทีวีครูเหรอ ทีวีนะเนี่ยทีวีน่าจะเป็นทีวีเก่าๆนะทุกคน น่าจะเป็น1,000 บาทไม่งั้นก็10,000 บาทนะโทน ใครตีดนตรีเนี่ย
ตึ๊บตึ๊บไม่เราสนไม่สนใจใคร ตีก่อนไม่สนใจใคร
เดี๋ยวเราจะล่อเดี๋ยวเราจะมองครูนะ ครูมาอย่างครูจะเห็นเรา ครูไม่เห็นด้วยอ่ะ เราจะแอบมองนะ
ว้ายครูทำไมมาตอนนี้ ครูวิ่งเร็วด้วยนะเนี่ย เด็กชายสองเดี๋ยวเธอโดนฉันแน่ เฮ้ย เดี๋ยวโดนแน่ ไปดูกันเลยนะทุกคน โอ้ยทีวีฉัน หัวซื้อมาตั้ง10,000 บาทนะ
เย้เราก็ได้แล้วนะทุกคน ไปดูด่านต่อไปกันเลยนะทุกคน
โอ้ยวันนี้ฉันตื่นเช้ามาเห็นว่ารูปฉันสวยมากฉันซื้อเสื้อผ้ามาใหม่เด็กชายสองเข้าบ้านฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย มานะทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้าบ้านครูกัน อุ้ยจริงๆนะเข้าบ้านไม่ได้หรอกเข้าบ้านไม่ได้หรอกเพราะล็อกประตู ครูล็อกประตูแล้วอันนี้ไม่มีกุญแจอะไรเลยนะทุกคน ไป โอ้ย ก็พอยังมีของอยู่บ้างเนาะ ก็ไม่ได้แบบ อะไรเท่าไหร่นะทุกคน กรรไกรอยู่ไหนเนี่ย หาอยู่ตั้งนาน อู้กรรไกร ไม่เอาหรอกเราจะหาเอง ทุกคนโอ้ยกดได้เหรอโอเคกดได้แบบไม่มีครูแล้วครูจะขึ้นมาอะไรตัวนี้เนี่ยปล่อยย้ายครูไปออกไปเลย
อุ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ยอุ้ย
แล้วครูเข้าห้องอ่ะ ครูอยู่ไหนครูอย่าเพิ่งมานะ ครูมาแน่เลยอ่ะไม่ทันเวลา ครูมาไม่ ห่วงใจเลยรีบหนี หนีก่อนหนีก่อน เร็ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปดูชุดฉันเดี๋ยวฉันจะอาบน้ำแล้วเอ้ย เร็ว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  ทุกคนว่าตื่นเต้นไหมพี่คิมตื่นเต้นมากเลยแอบถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่าเนาะ
โอ้เสื้อฉัน โอ้โหซื้อมาตั้ง10,000 บาทอ่ะ ฉันซื้อแต่ของแพงๆ
<laughs> ทำไมครูซื้อแต่ของแพงๆไปดูด่านต่อไปกันเลยนะด่านนี้คือบอกว่าโหดโหดนะทุกคน ป่ะ
โอ้ยฉันกินกาแฟดีฝ่าเด็กใจส่งมาแกล้งฉันไม่ได้หรอกค่ะ
ไปนะทุกคน เราต้องเอาอะไรสักอย่างมาแกล้งครู วันนี้ครูอารมณ์ดีมากเลยครูไม่ล็อกประตูด้วย ครูเดินช้าทุกคนว่าครูเดินช้าไหม ไป
อุ้ยอุ้ยเกือบ
แล้วเมื่อกี้เกือบแล้วไหมล่ะ วางไว้ไหนเนี่ย ผ้า รีบหนีก่อนด้วยกัน ก่อนที่ครูจะมา เราต้องรีบหนีก่อนนะทุกคน ครูช้า เราจะรีบครูให้เข้ามานะ แอบดูดีกว่าอุ้ยครูจะเห็น
โอ้ยฉันนั่งเจ็บตูดอย่างเล็กใจสองเดี๋ยวเธอโดนแน่
เย้ ไปด่านต่อไปกันอีกนะทุกคนเงียบเงียบไว้แมว เดี๋ยวฉันจะจับเธอไปต้มแมวให้หมดเลย เฮ้ยแมวแมวอย่าร้องสิ อุ้ยครูกินแมวด้วยเหรอ สงสารแมวมากเลยอ่ะพี่คิมเดี๋ยวบอกให้พี่คิมเป็นคนที่ชอบแมวมากแต่ครูกินแมวอ่ะ ไม่ได้เราต้องไปช่วยน้องแมวนะ แต่ตอนนี้ครู คือแบบช้ามาก ขอเพิ่มพลัง ด้วยน้ำดื่ม ยาคาย่า กดกระดิ่งครู เขาบอกว่ากดกระดิ่งครูจะเพิ่มความเร็วครูขึ้นอ่ะ ให้แบบให้ครูมาหยุดหน้าบ้านนะ Hey you friend? Hey you friend? มาเร็ว ว้าว โอเค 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 อุ้ยแล้วมันยากมากเลยอะทุกคนไม่ยากเท่าไหร่หรอก แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก ครูรู้ได้ไงอะว่าเราจะเอาแมวออกมา ครู ครู เอ้ย ไอ้อาจารย์บอกได้เอาแมวของฉันไปแล้วมั้ง เย้ ทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วนะ มา ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่คิมด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย อยากให้พี่คิมทำคลิปอะไรก็บอกด้วยนะ บ๊ายบาย